สวัสดีครับ เมื่อในเลคเชอร์ที่แล้วนะครับ เราได้เรียนกฎ สี่ ข้อนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับ แล้วก็ในเลคเชอร์นี้เราจึงมาเรียนกฎข้อที่ ห้า นะครับ ซึ่งบอกว่าเมื่อ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่ใช่ศูนย์เนี่ย a ยกกำลังศูนย์จะเท่ากับ หนึ่ง เสมอ น้องคิดว่าจริงไหมครับ ครับ คือจริงๆแล้วนะครับ ผมอยากยกตัวอย่างง่ายๆมาสักอันหนึ่งดีไหมครับ ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเรามี x นะครับ ยกกำลังห้าหารด้วย x ยกกำลังห้านะครับ มันก็คือจะเท่ากับ x คูณกันห้าตัวที่เศษถูกไหมครับ แล้วก็ x คูณกันห้าตัวที่ส่วนถูกไหมครับ คราวนี้ครับ เราก็จะเห็นเลยว่าเราสามารถที่จะจับคู่อย่างนี้ ถูกไหมครับ ที่เศษและส่วน และแต่ละคู่เนี่ยลองดูนะครับในแต่ละวงเล็บนะครับ ในแต่ละวงเล็บก็คือที่มันเป็น x หาร x นะครับ ยังไงมันก็ตัดกันเป็นหนึ่งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับทุกวงเล็บเนี่ยจะกลายเป็นหนึ่งหมดเลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของ expression ตัวนี้ก็คือเป็นหนึ่งนั่นเองถูกไหมครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าถ้า x เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราแทนค่า x ด้วยด้วยสองจะเป็นยังไงครับ ยังไงสองกับสองก็ตัดกันเป็นหนึ่งอยู่ดีถูกไหมครับ ถึงผมจะแทนด้วยสามมันก็ยังตัดกันเป็นหนึ่งอยู่ดี ถึงผมจะแทนด้วยลบ หนึ่งจุดเจ็ด ใช่ไหมครับ ลบ หนึ่งจุดเจ็ด ยังไงก็มันก็ตัดกันบนและล่างอยู่ดีถูกไหมครับ เพราะมันเท่ากันถูกไหมครับ ยังไงผมก็ได้หนึ่งอยู่ดีนั่นแหละ แต่คราวนี้ปัญหาจะเกิดก็ต่อเมื่อผมใส่เลขศูนย์เข้าไป เมื่อ x เป็นศูนย์ เห็นไหมครับว่าปัญหาเกิดขึ้นตรงไหนเอ่ย เกิดขึ้นตรงที่ว่าถ้าผมกลายเป็นศูนย์ส่วนศูนย์ในแต่ละวงเล็บนะครับศูนย์ส่วนศูนย์มันนิยามไหมครับ มันไม่นิยามนะครับศูนย์ ศูนย์ไม่นิยาม เพราะฉะนั้นมันจึงทำให้เกิดปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงสนใจ a ที่เป็นจำนวนใดที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นศูนย์เมื่อไหร่เนี่ย มันจะทำให้เกิดปัญหานี้ตามมา คือศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ซึ่งจะทำให้ไม่นิยามนะครับ ครับ คราวนี้ผมอยากจะพิสูจน์กฎข้อนี้โดยมองจากมุมมองอื่นบ้างนะครับ เรามาดูกันว่าเรามีอะไรที่จะพิสูจน์กฎข้อนี้เหมือนกฎข้อห้าเนี่ยครับได้บ้างอลองดูอย่างนี้ดีไหมครับ เราดูกฎข้อที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นวิธีพิสูจน์วิธีอื่นนะครับ ผมขอเปลี่ยนสีเพื่อความตื่นเต้นละกัน เป็นวิธีพิสูจน์วิธีอื่นนะครับ เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง เรามีว่า a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ถูกไหมครับ คราวนี้ถ้าผมสมมุติว่า n เนี่ยเท่ากับลบ m จะเกิดอะไรขึ้นครับ จะเกิดเหตุการณ์ที่ว่า a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลังลบ โอ้โทษครับ อันนี้ผมเขียนผิดนะครับ ถ้าสมมติว่า n เท่ากับลบ m นะครับ เพราะฉะนั้น n เนี่ยคือลบ m ถูกไหมครับ มันจะเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ m ซึ่งก็คือ a ยกกำลังศูนย์ ถูกไหมครับ คราวนี้เรามาดูกันว่า ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่า a กำลังศูนย์เป็นเท่าไหร่นะครับ ยังไม่รู้นะครับ ครับ ยังไม่ได้บอกว่า a กำลังศูนย์เป็นหนึ่งนะครับ ผมยังไม่ได้บอกเลย แต่คราวนี้เรามาใช้กฎข้อที่สี่นะครับ กฎข้อข้อที่สี่ว่ายังไงครับ กฎข้อที่สี่ก็คืออันนี้นะครับ บอกว่า a ยกกำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจะเกิดอะไรขึ้น a ผมก็แทนค่าเหมือนเดิมนะครับ เรามี a ยกกำลัง m ถูกไหมครับ แล้วเราสมมุติว่า n เท่ากับลบ m เพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่า a ยกกำลัง n เนี่ยก็คือ a ยกกำลังลบ m นั่นเอง แต่ว่าจากกฎข้อสี่นั้นบอกว่า a ยกกำลังลบ m เนี่ยเท่ากับหนึ่งส่วน a ยกกำลัง m นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่าอะไรครับ จะได้ว่าเป็น a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง m ถูกไหมครับ เพราะว่าผมกลับเศษเป็นส่วนจาก a ยกกำลังลบ m ก็กลายเป็น a ยกกำลัง m ซึ่งสองตัวนี้ครับ มันจะมีจำนวน a เท่ากัน เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับตัวอย่างที่ผมได้โชว์ไว้เมื่อกี้นะครับ ในข้อนี้นะครับ ก็เหมือนกับข้อนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงกลายเป็นหนึ่งถูกไหมครับ แต่คราวนี้เนี่ยอย่าลืมว่าตัวนี้มันก็มาจาก expression ตัวนี้เหมือนกัน แล้วก็เราก็พิสูจน์ตรงนี้ได้มาจาก expression ตัวเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราจึงบอกได้ว่า a ยกกำลังศูนย์เนี่ยเท่ากับหนึ่งนะครับ นี่เป็นวิธีพิสูจน์อีกวิธีหนึ่งนะครับ ครับแล้วคราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะพิสูจน์โดยวิธีอื่น อย่างเช่น ใช้ข้อสามได้ไหมครับ ลองดูนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งใช้กฎข้อสามก็คือ a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n ผมก็สมมุตินะครับ สมมุติอีกแล้วว่า n นะครับเท่ากับ m เพราะฉะนั้นผมก็จะได้ว่าจากซ้ายมือนะครับ จากข้างซ้ายมือเนี่ย ผมก็จะได้ว่าเป็น a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n แต่ n เท่ากับ m ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็เขียนว่า m อย่างนี้ ใช่ไหมครับ อันนี้คือจากซ้ายมือนะครับ จากขวามือผมได้อะไรครับ จากขวามือผมก็ได้ว่าเป็น a ยกกำลัง m ลบ n ซึ่ง n ก็คือมีค่าเท่ากับ m ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะได้ a ยกกำลังศูนย์และเห็นไหมครับ เครื่องหมายเท่ากับตัวนี้ เป็นตัวบอกว่าซ้ายกับขวาเนี่ยเท่ากัน เพราะฉะนั้นมันก็จริงกับตรงนี้ด้วยที่ว่า a ยกกำลัง m ส่วน m เนี่ยซึ่งผมรู้อยู่แล้วว่ามันคือหนึ่งถูกไหมครับ มันเท่ากับ a ยกกำลังศูนย์เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้อีกครั้งหนึ่งว่า a ยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งนะครับ อันนี้ผมพิสูจน์โดยใช้กฎข้อที่ สาม นะครับผมครับ จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วกฎพวกนี้ครับ เราสามารถที่จะพิสูจน์ได้หลายวิธีนะครับผม ครับ แล้วก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ